สุดยอดครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้สิมีต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลานิลนะครับ สูตรภัตตาคารเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ต้มน้ำเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็นะครับ เครื่องเทศ เครื่องเทศ เครื่องเทศนะครับ ใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ รอให้สักครู่นะครับ ให้เกลือมันนัวก่อนนะครับ จั่งใส่ปลาลงไป พอน้ำเดือดนะครับ ก็นะครับ ใส่เครื่องเทศนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ซอสนะครับ ซอสที่ปรุงแล้วนะครับผม ใส่ไว้สักครู่นะครับ ปิดฝาหม้อพี่น้องครับ รอน้ำเดือดแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ลงไปพี่น้องเด้อ ปลา หวานพี่น้อง ต้มปลาครับ หาง หวาน กินกลางตลอดตัวครับ ใส่ไปแล้วก็ปิดฝาหม้อพี่น้องนะ นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวมาเจอกันครับ สุกแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็นะครับ ชิมนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย หอม เปรี้ยว เค็ม หวานนะครับ สุดท้ายนะครับ ผักชี ต้นหอม ใส่ลงไปนะครับ พวกพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ Thank you.